ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรม ญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ที่เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านนั้น ข้าพระพุทธเจ้า ได้ทูลถามพระองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา ทำไมบางเรื่อง ที่ผ่านไปนานมากแล้ว แต่ยังอยู่ในใจเรา และทำให้เราเป็นทุกข์ เราจะต้องทำยังไง เพื่อที่จะลืมเรื่องเหล่านั้น และจะได้ไม่เป็นทุกข์ล่ะเจ้าคะ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้ทูลถามไปแล้ว พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมตอบ กลับมาดังนี้ว่า
พระยาธรรมเอ๋ย การที่เรานั้น ไปจมอยู่กับอดีตก็ตาม จมอยู่กับอนาคตก็ตาม การที่จิตใจของเรา มัวแต่วิ่งถอยหลังไปที วิ่งไปข้างหน้า ไปในสิ่ง ที่ยังไม่เกิดขึ้นที แล้วก็เอาเรื่องราวเหล่านั้น มาทำให้ตนเป็นทุกข์นั้น ก็เพราะว่าจิตใจของเรา นั้นมันไม่สงบ จิตใจของเรา ยังไม่มีพลังเลย เราก็เลยควบคุมจิต ควบคุมความคิดฟุ้งซ่านต่างๆไม่ได้ จึงทำให้เรานี้ พลอยตกเป็นทาส ของความคิดกังวล ตกเป็นทาส ของความคิดต่างๆที่ทำให้เรา เป็นทุกข์เหล่านั้นลูกเอ๋ย การที่เราจะฝึกฝนตนเอง ไม่ให้ทุกข์ ไม่ให้เหนื่อย ไม่ให้ไปดึงเอาเรื่องของอดีตก็ตาม เรื่องของอนาคตก็ตาม มาพะวงและเป็นทุกข์นั้น เราก็ควรจะฝึกสติ ให้เรานี้ ระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันเสมอเสมอลูกเอ๋ย เช่นถ้าว่า เรานี้ทำอะไรอยู่ ก็ให้พยายามมีสติ อยู่ในสิ่งที่เราทำ ต้องฝึกตนเอาไว้ ให้ตนนั้น ระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันเสมอเสมอลูกเอ๋ย ถ้ากินข้าวอยู่ ก็ให้รู้ว่ากินข้าวอยู่ ถ้านอนอยู่ ก็ตั้งจิตให้สงบ ระลึกรู้ว่าตอนนี้เป็นเวลานอนแล้ว ไม่ว่าเราจะทำงานอะไรอยู่ ก็ให้ระลึกรู้ว่าเรานั้น กำลังทำงานในสิ่งนั้นอยู่ เราจะได้ไม่ต้องไป ฟุ้งซ่าน ถึงเรื่องที่ผ่านมา ถึงเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นเหล่านั้น จะได้ไม่เป็นทุกข์ลูกเอ๋ย และควรหมั่น ฝึกนั่งสมาธิ ทำจิตให้มีพลัง เพราะการที่จิตของเรานั้น มีพลัง พลังในจิตนั้นก็จะช่วยให้จิตของเรา มีปัญญา เมื่อเรานี้มีปัญญาแล้ว เราก็จะเข้าใจ ในสิ่งต่างๆทั้งหลาย ตามความเป็นจริงว่า อดีตผ่านไปแล้ว จะไปนึกถึงขึ้นมาทำไม มันเป็นสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไม่ดี ที่เกิดขึ้นกับเราก็ตาม มันก็ไปแก้ไข ให้ดีขึ้นมาไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีก็ตาม เราก็จะไปทำให้มันดีกว่านั้น ไม่ได้เลย เราต้องยอมรับ ตามความเป็นจริงว่า ตอนนี้ มันได้ผ่านไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นปัญหา หรือเป็นเรื่องที่ดี เป็นอะไรก็ตามลูกเอ๋ย มันก็ผ่านไปหมดแล้ว แล้วก็ฝึกฝนจิตของตน ให้แข็งแกร่ง แข็งแรงมากพอ เราก็จะทำ จิตของเราให้หลุดจากมัน ได้เอง แต่หากว่าเรานั้น ไม่มีสมาธิเลย ในการที่จะ ตั้งสติ ตั้งจิตให้อยู่กับปัจจุบัน เดี๋ยวก็คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ ถึงแม้ว่าเราจะรู้ ว่ามันเป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้ว และบางทีก็นานแล้วด้วย เราก็ไม่สามารถ ที่จะมีพลังมากพอที่จะไปแก้ไข ในจุดตรงนั้นได้ ลูกเอ๋ย ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เรานี้ ฟุ้งซ่าน ไปถึงอดีต ฟุ้งซ่าน ไปถึงอนาคต สิ่งเหล่านี้ ไม่ควรทำเลย เพราะเมื่อเรานึกถึงอดีตทีไร ก็เหมือนเราได้เดินทางมา ไกลแสนไกล ได้ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมาย และเหมือนกับว่า ความรู้สึกในการเดินทางมาไกลแสนไกลอันนั้น ก็จะรวมรวมมาเป็น ภูเขาเล็กๆลูกหนึ่ง ที่ให้เราแบกเอาไว้ ทำให้เหนื่อยเปล่าๆลูกเอ๋ย บางคนคิดมาก ก็แบกภูเขาลูกใหญ่ บางคนคิดน้อยหน่อย ก็แบกลูกน้อยหน่อย แต่ทั้งที่ความเป็นจริงนั้น มันไม่ได้จำเป็นเลยลูกเอ๋ย ที่เราจะต้องไปนึก ไปคิดถึงสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว เราควรที่จะมองแค่ปัจจุบันนี้ต่างหากเล่า ว่าเราจะต้องทำอะไรดี จึงจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด หากกาลเวลาผ่านไปแล้ว เราจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจ กลับคืนเหมือนสิ่งที่ผ่านผ่านมาแล้วนั้นอีก เราควรที่จะฝึกฝนตน ให้อยู่กับปัจจุบันนี้ ไม่ควรไปแบกเอาภูเขาลูกหนึ่ง ที่เราได้ผ่านมาหมดแล้วเอาไว้ แล้วเราจะได้ไม่เหนื่อย หากว่าเรานี้มองไปข้างหน้า คือมองถึงอนาคต ที่เรายังไปไม่ถึง ก็เหมือนเราไปมองดูเส้นทางที่ไกลแสนไกล ทั้งที่เรานี้ยังไม่รู้เลยว่าเราจะมีโอกาสเดินไปถึงทางเส้นนั้นหรือเปล่า ชีวิตของคนเรานั้นยืนยาวมากนัก ในการเดินทางสำหรับความคิดของมนุษย์ แต่ในความเป็นจริงนั้นมันสั้นนัก มนุษย์เข้าใจว่ายืนยาว จึงไปตั้งกติกาในความคิดของตนวาดฝันสิ่งต่างๆเอาไว้ให้แก่ตน ทำให้ตนนั้นพลอยกังวลนึกถึงแต่เรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น จึงทำให้กลายเป็นคนกังวลและเป็นทุกข์อยู่แต่กับอดีตและอนาคตลูกเอ๋ย ในความเป็นจริงนั้น ชีวิตของมนุษย์สั้นนักลูก เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะเดินไปถึงไหน เรามองไปไกลเกินไปหรือเปล่า และเอามากังวลไปเองหรือเปล่า บางคนเขามองไปจนถึงอายุหกสิบเจ็ดสิบปี และก็พลอยเป็นทุกข์กังวลอยู่กับสิ่งเหล่านั้น แต่บางทีอายุแค่สามสิบปี ก็ตายซะละ ฉะนั้นเรา ก็ไม่ควรไปสนใจ กับอนาคต สิ่งที่มันยังมาไม่ถึง ทำปัจจุบันนี้ให้มันดีเถิดลูก มีสติอยู่กับปัจจุบัน สิ่งที่ผิดพลาดไปแล้วปล่อยให้มันผ่านไป สิ่งที่มันยังมาไม่ถึง ก็ไม่ควรเอามาคิด และก็ทำให้ตนเป็นทุกข์ พระยาธรรมเอ่ย ลูกนั้น ควรที่จะฝึกฝนจิต ให้ตั้งมั่น และฝึกจิตให้มีพลัง รวมถึงลูกทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี ที่จะช่วยตนให้หลุดพ้นจากความยึดติดในอดีตต่างๆเหล่านั้น ก็ควรฝึกฝนสมาธิ ให้ตั้งมั่นลูกเอ๋ย สมาธิเท่านั้น ที่จะช่วยให้เรา ดับความนึกความคิด หรือสิ่งที่ยังติดอยู่ในจิตของเรา ออกไปได้ เพราะเป็นวิธีหนึ่ง ที่ไปชำระ สิ่งที่ติดอยู่ในจิตในใจของเรา ให้ออกไป และทำที่ให้จิตใจของเรานี้ สว่างอิสระ หลุดพ้นจากเรื่องในอดีต หลุดพ้นจากเรื่องของอนาคต แล้วก็ทำให้เรานี้ สว่างไสว อยู่กับปัจจุบันลูกเอ๋ย จงฝึกสมาธิ ให้แข็งแกร่ง ฝึกสมาธิ ให้เรานี้มีพลังในจิตมาก ก็จะเกิดทั้งปัญญาและพลังในจิต ทำให้เราชนะกับความว้าวุ่นเหล่านั้นได้เองลูกเอ๋ย รวมถึงหากว่าเรานี้ ได้ฝึกสมาธิมาก ได้เห็นตามความเป็นจริงก่อเกิดปัญญา ก็ยังจะทำให้เรา สามารถที่จะหลุดพ้น ได้อีกด้วย ลูกเอ๋ย